ดีค่ะ เดี๋ยวยายแมวจะทำหมูแดงนะคะ นี่เนื้อสามชั้น โลงนะคะ โลเลือ เกือบโลครึ่งไป นี่ยายแมวจ่ายซีผสมอาหารนะคะ แล้วก็ น้ำตาลถ้วยหนึ่งเกลือจงกึ่งจนจ้าก่อน ยายแมวกลัวกลัวเค็ม เค็มไม่ร้อยจะลาวยายแมวอีมักไว้ก่อนนะคะ ตัวยายแมวใส่เม็ดซองหนึ่ง ยายแมวใส่เม็ดนะคะซองหนึ่ง ใส่รสดี ช้อนจาน รสดีนะคะ ใส่มือว่า ยายแมวใส่เนื้อหมูไปเลยนะคะ กับเนื้อสั้นมานิด ยายแมวไว้และอีตำหมูแดงนะคะแต่ แล่ซี่อาหารปิดจะแล้วกลายเป็นที่เซต เขากับปานนั้นนะคะ หนัวสีแดง ตาลาย เอายายแมวมักเอาไว้นะคะใส่น้ำลงไป
งูมานี่ มาอีนะ มุก มุกบอกคนที่มุก
ตาเลยมันจี้แดงนะคะลงกลายเป็นจี้อื่น
มุก
เอายายแมวมักเอาไว้นะคะไปใส่ตู้เย็นเอาไว้
ตีดีอะไรอัน